สวัสดีครับก็พบกับการรายงานผลการแข่งขันฟุตบอลกันอีกเช่นเคยนะครับไปกันเลยนะครับ ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับไบรตันตามตีเสมอคริสตัลพาเลซ1-1นะครับ ในครึ่งแรกนะครับไบรตันน่าจะได้ประตูขึ้น นำนะครับหลังจากได้จุดโทษแต่ว่าพอกอตยิงไม่เข้านะครับ แล้วก็เมมเปนะครับยิงเข้าแต่ว่า VAR ยึดนะครับ ครึ่งหลังครับเป็นคริสตัลพาเลซนะครับต่อบอลกันอย่างสวยงามนะครับ สุดท้ายจบที่กาลาเกอร์นะครับยิงเข้าไปนาทีที่ 69 นะครับ แต่ว่าคริสตัลพาเลซก็ไม่สามารถเก็บ 3 คะแนนได้นะครับ แอนเดอร์สันครับทำเข้าประตูตัวเองในนาทีที่ 87 ครับจังหวะนี้เมมเป เปิดบอลเข้ามานะครับ หมดเวลาแบ่งกันไปทีมละ 1 คะแนนนะครับ ไบรตันยังอยู่ที่ 8 นะครับมี 28 คะแนน ส่วนคริสตัลพาเลซนะครับ มี 24 คะแนนอยู่ที่ 11 นะครับ ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ถล่มเอาชนะไฟบวกครับ5-1นะครับ มูริเย่โมงคนเดียว 2 ประตูนะครับนาทีที่ 14 แล้วก็ 29 นะครับ ก่อนที่จะเป็นฮาลันนะครับมาบวกอีก 1 ประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งแรกนะครับ ครึ่งหลังครับ เดมิโลวิชนะครับ ตีคืนให้ ไฟบวกได้ 1 ประตูนะครับนาทีที่ 61 ก่อนที่จะเป็นฮาลันนะครับ ยิงเพิ่มประตูที่ 2 ให้ตัวเองนะครับนาทีที่ 75 ดาฮุดนะครับมายิงประตูปิดท้ายให้ดอร์ทมุนด์ เอาชนะไฟบวก5-1นะครับ ครับลูกยิงของดาฮุดนะครับสวยงามนะครับ เป็นประตูปิดท้ายให้ดอร์ทมุนด์นะครับดอร์ทมุนด์นะครับทำคะแนนไล่จี้บาเยิร์นมิวนิกครับเหลือ 3 คะแนน แต่แข่งมากกว่า 1 นัดนะครับบาเยิร์นมี 43 ดอร์ทมุนด์มี 40 นะครับ ส่วนไฟบวกยังอยู่ที่ 4 เหมือนเดิมนะครับมี 30 คะแนน ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับนีซเอาชนะนอง2-1นะครับ นีซยังคงเป็นรองจ่าฝูงนะครับมี 39 คะแนนไล่จี้ ปารีสแซงต์แชร์แมงมาห่างนะครับ เหลือแค่ 8 คะแนนนะครับ แต่ว่าแข่งมากกว่า 1 นัดนะครับ ส่วนน้องนะครับมี 29 คะแนนอยู่ที่ 9 นะครับ แอฟริกันเนชั่นคัพกลุ่ม B นะครับเซเนกัลนะครับของมาเน่นะครับพบกับกีนีของ นาบีเกอิต้านะครับก็เสมอกันไป0-0นะครับมีจังหวะแค่หวาดเสียวนะครับ แบ่งกันไปทีมละ 1 คะแนนนะครับส่วนมาลาวีนะครับเฉือนเอาชนะซิมบับเว2-1นะครับ ตารางคะแนนนะครับกีนีกับเซเนกัลนะครับ นำร่วมกันนะครับที่ 4 คะแนนแล้วก็ประตูได้เสีย 1 ประตูเท่ากันนะครับ ส่วนมาลาวีนะครับมี 3 คะแนน ต้องชิงกันเข้ารอบในนัดสุดท้ายนะครับ ส่วนซิมบับเวตกรอบนะครับ แอฟริกันเนชั่นครับกลุ่ม C นะครับโมร็อกโก เอาชนะโคโมรอสนะครับ2-0แล้วก็กาบองครับเสมอกาน่า1-1นะครับ ตารางคะแนนกลุ่มนี้นะครับโมร็อกโกเข้ารอบนะครับมี 6 คะแนน ส่วนกาบองต้องลุ้นเข้ารอบกับกาน่าในนัดสุดท้ายนะครับ กาบองมี 4 คะแนน กาน่ามี 1 คะแนนนะครับ ส่วนโคโมรอสนะครับมี 0 คะแนนนะครับ ตกรอบนะครับ โปรแกรมการแข่งขันที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ เริ่มจากฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะพบกับเชลซีนะครับ คู่นี้เตะกัน 19.30 นะครับ ถ้าเชลซีแพ้ โอกาสลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้น่าจะหมดนะครับ แล้วก็นิวคาสเซิลพบกับวัตฟอร์ด นอริชซิตี้พบกับเอเวอร์ตันวูล์ฟแฮมป์ตันพบกับเซาท์แฮมป์ตัน แล้วก็เบิร์นลีย์พบกับเลสเตอร์ซิตี้เตะกัน 22.00 นะครับ ส่วนคู่ดึกนะครับแอสตันวิลล่าจะล้างแค้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้หรือไม่นะครับ เตะกัน6ทุ่มครึ่ง หลังจากฟุตบอลเอฟเอคัพนะครับแอสตันวิลล่าแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกรอบมานะครับ โปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับไมนซ์05พบกับโบคุม สตุตการ์ดพบกับเอเบเลซิก โคโลนพบกับบาเยิร์นมิวนิก แล้วก็ยูนิโอนเบอร์ลินพบกับฮอฟเฟนไฮม์วอล์ฟสบวร์กพบกับเฮธ่าเบอร์ลิน เตะกัน 21.30 นะครับ ส่วนคู่ดึกนะครับโบรุเซียมึนเช่นกลัดบัคนะครับ พบกับเลเวอร์คูเซ่นนะครับ เตะกัน6ทุ่มครึ่งนะครับ เกาโชซีรีอาอิตาลีนะครับซามโดเรียพบกับโตริโน ซาแลนิตาน่าพบกับลาซิโอ แล้วก็ยูเวนตุสพบกับอูดิเนเช่นะครับลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับแซงเอเตียนจะพบกับลองนะครับ แล้วก็ปารีสแซงต์แชร์แมงพบกับแบสนะครับแอฟริกันเนชั่นครับกลุ่มดีนะครับไนจีเรียจะพบกับซูดาน กินีบิซาวพบกับอียิปต์นะครับ วันนี้เราจะมาเชียร์โมฮัมเหม็ดซาลาห์กันนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ พบกันใหม่สำหรับการรายงานผลการแข่งขันฟุตบอลในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ